ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาที Bitcoin Ethereum ราคานิ่งรอช้อนซิ่งที่เท่าไหร่แลกเปลี่ยนไอเดียพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด อัปเดตต่อครับสำหรับ Bitcoin หรือตลาดคริปโตที่ช่วงนี้คึกคักมาก โดยเฉพาะกลุ่มเหรียญมีม แต่ในฝั่งของตัวหลัก Bitcoin Ethereum ที่หลังจากมีข่าวดี ETF ของ Ether ประกาศเนี่ย โอ้ ดีดขึ้นมาอย่างสวยงามเลย แล้วหลังจากที่ Bitcoin ดีดมา 70,000 Ethereum เกือบ 4,000 ก็พักตัวมาเป็นอาทิตย์และยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม แต่ณวันนี้เริ่มมีทรงให้เราคุยกันแล้วครับ มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวของ Bitcoin อย่างแรกก่อนเลยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือดูโครงสร้างราคาก่อน โครงสร้างราคาตอนนี้ครับ หลังจากที่เขาทำ Higher High มา วิธีการเล่นของเติ้ลหลังจากทำให้ Higher High ง่ายมากครับ คือการรอย่อซื้อ ไอ้คำว่าย่อซื้อตอนเนี้ยก็เป็นคำถามต่ออีกว่า เอ๊ะ ย่อซื้อเนี่ย ย่อตรงไหนวะ ย่อซื้อตัวเนี้ย ย่อตรงไหน ซึ่งตัวนี้มี 3 ไอเดียมาแลกเปลี่ยนกันครับ ในการที่จะเทรดณตอนนี้ครับ อันดับแรกนะ เอาเรามองแบบบวกแบบบวกที่สุดเลย มองแบบข่าวดีที่สุด คือสับตัวของ Bitcoin เติ้ลอาจจะมองแบบนี้ครับ ว่าจุดที่กำลังจะวิ่งขึ้นมาทำ Higher High ตรงเนี้ย อาจจะวิ่งยังไม่จบรอบ เพราะหมายถึงวิ่งยังไม่จบรอบล่ะ เพราะถ้าเกิดเราวัดการ retest เนี่ย มัน retest ลงมา 23% เองครับ 0.23% ตาม Fibo ซึ่งน้อยมากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดการ ย่อ retest น้อยขนาดเนี้ย ก็มีโอกาสตีความได้ว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อก่อนนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเคสแรก คือเคสของการที่ยังมองว่าน่าจะวิ่งขึ้นได้อีกสักขาหนึ่ง ทำ Divergence นะ แล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งผลักตัวลงมา อันนี้คือเคสที่1 เคสแรกนะครับ คำถามคือว่า ในเคสของการที่เรามองว่าตลาดจะวิ่งขึ้นไปเนี่ย สำหรับเติ้ลแล้วจะมีจุดไหน confirm ว่าโอเค ถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่เหนือจุดนี้แล้วเนี่ย น่าจะไปต่อแล้วนะ ของตัวเติ้ลก็จะมองง่ายๆครับ คือการเอา แนวต้านเนี่ย ที่เขาไม่ผ่านมา 2-3 รอบเนี่ย มาตีทิ้งไว้ ถ้าเกิดราคาสามารถผ่านแนวต้านตรงนี้ไปได้เนี่ย ก็อาจจะตีความว่าราคาน่าจะเตรียมวิ่งไปต่อแล้วนะ โดยแนวต้านตรงนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 76,000 เห็นไหม ชน 2-3 รอบเนี่ยไม่ผ่านเลย ถ้ารอบที่ 3 สามารถกลับมายืนตรงนี้และดีดขึ้นต่อได้ อันนี้ก็อาจจะต้องแบ่งไม้เข้าซื้อ ใครที่ลังเลอยู่ เฮ้ย ตรงนี้ยังไม่วิ่งเป็นเทรนด์ ยังไซด์เวย์ออกข้างอยู่ แต่เรายังมองนะว่ามีโอกาสขึ้นได้อีกเล็กน้อยก่อนที่จะพักตัว ก็เดี๋ยวรอ break 76,000 ค่อยว่ากันก็ได้หรือใครเป็นสายเสี่ยงอยากเล่นตรงนี้เลยนะได้เหมือนกันครับก็ลองไปเล่นดูได้ครับนี่เล่นเข้าได้ทั้ง2จุดนะเพราะว่าจุดเนี้ยเราอาจจะมองว่าราคามันก็ย่อลงมาที่แนวรับแล้วอาจจะ bet ไปเลยอาจจะเสี่ยงไปเลยว่าฉันมั่นใจว่ามันจะขึ้น หรือใครที่ไม่อยากเสี่ยงครับก็รอซื้อหลังจากที่ มันราคาเนี่ยมันเบรก 76,000 ไปแล้ว ด้านบนเนี่ยค่อยหาจังหวะในการเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือไอเดียแรกไอเดียของมุมมองที่มองว่าตลาดหลังจากที่ทำ Higher High เนี่ยยังไม่ย่อ น่าจะขึ้นได้อีกหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าสู่ระบบที่เรียกว่า ย่อซื้อจริงๆในอนาคต โดยไอเดียที่2ครับก็จะเป็นไอเดียกลางๆแล้วว่าโอ๊ย โอเคถ้าเกิดเรามองกลางๆเนี่ยเราสามารถมองไปแบบนี้ได้ไหมนะครับก็มีเพื่อนในกลุ่มส่งมาเหมือนกันเนาะในกลุ่มศูนย์พักใจบอนดอยหรือในกลุ่ม Mookata Trader เนี่ยมีการส่งไอเดียนี้มาว่าเอ๊ะ เราสามารถมองเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ย ได้ไหมนะครับเราสามารถมองเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ได้ไหม ครับเติ้ลบอกว่าได้ครับเรามองได้ทั้งหมดเลยเพราะสุดท้ายเดี๋ยวตลาดจะบอกเราเองว่าแบบไหนมันถูกดังนั้นเคสของการที่เรามองชุดพักตัวตรงเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยก็ ทำยังไงได้บ้างครับหน้าที่ของเราคือเวลาที่เป็นสามเหลี่ยมถ้าวิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยอย่าไปยุ่งอะไรกับมัน <laughs> รอมัน break out ก่อนนะครับรอมัน break out ก่อนหรือเวลาที่อยู่ในสามเหลี่ยมเนี่ยหลายๆครั้งครับเติ้ลมักจะเห็นการวิ่ง1 2 3 4 5นะเป็นแบบนี้ แล้วรอบสุดท้ายเนี่ย มันอาจจะรอ break out ตรงนี้ไปเนี่ยเรารอเล่นอย่างเงี้ยนะรอจุดที่มัน break out ถ้าเกิดจะเล่นในมุมมองสามเหลี่ยมนะรอเลือกทางรอ break out ก่อนอย่าเพิ่งเสี่ยงเล่นในจังหวะที่ไม่เป็นเทรนด์โอกาสผิดทางเยอะมากนะครับก็วิธีการเข้าซื้อก็อาจจะเข้าซื้อได้เร็วหน่อยนะอาจจะไม่ต้องรอการเบรก 76,000 เหมือนไอเดียแรกอ่ะก็ลองดูครับใครตามไอเดียไหนพิมพ์ในคอมเมนต์มาหน่อยสุดท้ายครับก็เป็นไอเดียที่ผมอยากให้มันเป็นแล้วกันนะอยากให้มันเป็นแล้วกันนี่คือไอเดียสุดท้ายครับเป็นไอเดียของการที่มองว่า Bitcoin รอบนี้เนี่ย น่าจะ เรียกว่าผมอยากให้มันลงมาพักตัวลึกๆเลยแล้วกันนะไม่อยากให้มันวิ่งต่อและอยากให้มันลงมาพักตัวเลยจะได้เก็บของสักทีนึง sideway มาอาทิตย์นึงไม่วิ่งเลยขอลงมาหน่อยนะครับก็จะมองตามเป้า Fibo ไปครับว่าขั้นต่ำสำหรับเติ้ลเองเนี่ยจุด ที่จะมองครับจุดแรกในภาพ4ชั่วโมงคือเติ้ลจะดูที่ EMA 200 ก่อน ว่าราคารับอยู่ไหมย่อลงมาแล้วที่ EMA 200 ในภาพ4ชั่วโมงมีแรงซื้อกลับหรือเปล่าเพราะว่าจุดที่เป็น EMA 200 เนี่ยมันเป็นจุดแนวรับแนวต้านเดิมที่ในอดีตเนี่ย มันมีแรงซื้อคืนมาแล้ว3รอบ ลงมารอบที่4รอดูว่าจุดนี้จะรับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับไม่อยู่ครับจะลงมาตามเป้า Fibo เลยครับ 64,000 62,500 นะแล้วก็ช่วงประมาณ 60,000 ก็จะเป็น3จุดที่ต้องมาตามกันต่อว่าเมื่อลงมาแล้วจะมีการพักตัวจะมีแรงซื้อคืนเมื่อไหร่ดังนั้นในไอเดียสุดท้ายเนี่ยจะเป็นจุดวัดใจแล้วว่าถ้าเกิดราคาย่อลงมาจริงดู step แรก EMA 200 หลุดไหมถ้าหลุดค่อยมาดู 64 62 60,000 ค่อยว่ากันนะนี่คือไอเดียที่เติ้ลอยากให้มันเป็นครับเพราะว่ามีหลายตัวเหลือเกินนะที่มัน เก็บได้น้อยครับอยากให้ลงมาอีกนะแล้วเพื่อนๆล่ะเลือกไอเดียไหนกันครับระหว่างไอเดีย1 2 3ก็แลกเปลี่ยนกันที่คอมเมนต์นะครับดังนั้นสรุปก่อนที่จะไป Ethereum นะง่ายๆครับก็จะมี2ไอเดียหลักมี3ไอเดียแหละก็จะมีไอเดียที่มองว่าโอเคมันเตรียมขึ้นเลยกับอีก1ไอเดียก็คือว่าโอเคมันทำ higher high แล้วก็เข้าสู่โหมดย่อซื้อย่อลงมาลึกๆหน่อยแล้วกันนะครับโดยถ้าใครอยากเล่นอยากมองว่า น่าจะขึ้นได้เลยนะก็อาจจะมองเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมเบรกสามเหลี่ยมแล้วก็เล่นหรือเราอาจจะมองเป็นแนวต้านไม่ได้มองเป็นสามเหลี่ยมครับอาจจะมองว่าโอเคถ้าเบรก 7,600 7,700 ก็ค่อยเข้าไปเล่นหลังจากที่มันเบรกแนวต้าน confirm แล้วมีแรงซื้อกลับเข้ามาส่วนใครครับที่มองเหมือนเติ้ลว่าโอ้รอบนี้อาจจะ ขึ้นพอแล้วเดี๋ยวเตรียมพักตัวลงมาเลยก็รอลุ้นในภาพ4ชั่วโมงว่า EMA เนี่ยจะมีปฏิกิริยากับราคาอย่างไรในภาพ4ชั่วโมงนะถ้าเกิดหลุดเลยก็ได้ของถูกหน่อยแต่ถ้ามันไม่หลุดมี pattern กลับตัวมีการสร้างฐานใหม่ที่ตรงนี้ก็อาจจะต้องเริ่มที่จะวางแผนเล่นละนะนี่คือตัวของ Bitcoin นะก็ลองแลกเปลี่ยนกัน ต่อมาตัว Ethereum ครับที่มีข่าวดีแล้วก็เป็นจุดโฟกัสของหลายๆคนนะช่วงนี้ด้วยนะตัวของ Ethereum ครับหลังจากที่ ETF ผ่านโอ้โห สุดๆครับนะหลังจากที่มีข่าว ETF ผ่านเนี่ยบวกขึ้นมาเกือบ 30% เลยนะครับชุดนี้เอายังไงหลังจากที่มันดีดตัวขึ้นมาครับภาพ4ชั่วโมงก็เริ่มมี Divergence มาประปรายครับเพราะว่าราคาดีดแรงมากก็ทำให้ราคากับโมเมนตัมเริ่มสวนทางกันและราคาอาจจะลงตามโมเมนตัมก็ได้ นี่คือหน้าที่ของ Divergence ครับแต่ว่า Divergence ไม่ได้มีหน้าที่บอกแล้วว่าลงแน่นอน 100% ก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามตอนต่อไปนะตัวของ Ethereum นะผมบอกง่ายๆครับว่า เนี่ย ตีตรงนี้เลย แต่ใจผมอยากให้มันลง <laughs> เพราะว่าอยากได้ของถูกนะครับตัวของ Ethereum เนี่ยต้องคุยกันว่าตรงเนี้ยหลุดแนวรับที่เขาสร้างหรือเปล่าตรงนี้ครับวิ่งขึ้นมาแรง เขาอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะวิ่งขึ้นมาแรงสร้างฐานแล้วดีดขึ้นไปต่อเคสนี้ยังมีโอกาสนะก็ อาจจะตาม Bitcoin ไปนะอันนี้ต้องรอดูครับเนี่ยช่วงประมาณ 3,600 ถ้าไม่หลุด น่าจะ sideway แล้วมีโอกาสวิ่งต่อ แต่ในกรณีที่ 3,600 ผ่านราคา 2 ครั้ง 3 ครั้ง ย่อลงมาแล้วมีแรงซื้อคืนในอดีตมันไม่อยู่ไม่มีแรงซื้อคืนมีแต่แรงขาย ตรงนี้เองเนี่ยเติ้ลก็ใช้วิธีการแบบนี้ครับ ใช้ Fibonacci มาวัดหาจุด retracement หรือจุดย่อนะ ถ้าเกิดเราหาวัดจุดย่อเนี่ยก็จะเจอกันสักประมาณ 3,300 นะช่วงนี้ 3,300 ซึ่งช่วงประมาณ 3,300 เนี่ยก็เป็นช่วงก่อนที่ Ethereum จะ to the moon เนี่ยก็จะเป็นแนวรับแนวต้านเดิม ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจมากครับ ถ้าในอนาคตมันหลุดไอ้ 3,600 จริงเนี่ย เติ้ลว่าถ้าเกิดมันมา 3,300 เนี่ยน่าจะต้องแบ่งเก็บสักไม้หนึ่ง ทีเนี้ยยังคงต้องตามต่อครับว่ามันจะมีโมเมนตัมยังไง อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนไปเปิด short นะ ถ้าเกิดมันย่อเห็นทุกคนมีความเห็นตรงกับเติ้ลแล้วกัน สิ่งที่เติ้ลอยากให้มันเป็นคือ อยากให้มันย่อลงมา Bitcoin อยากให้ลงมาต่ำกว่านี้หน่อย Ethereum ขอหลุด 3,600 แต่สิ่งที่ผมไม่อยากให้ทำคือ ถ้าเราเชื่อว่ามันจะย่อเนี่ย ไม่เท่ากับเราจะไปเล่นหนักขา short เนอะปะเราเห็นตลาดที่มัน bullish มากๆ มันมีข่าวดี bull run กำลังจะมานู่นนี่นั่นนะย่อ long ดีกว่า สุดท้ายถ้าเกิดว่าตลาดมันไม่ลงจริงๆเนี่ย เราก็ปรับแผนไปเปิดหน้า long ก็ได้ เราจะได้ไม่เสียโอกาสในการที่จะเตรียมตัว ซื้อถูกขายแพงในรอบนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้ในคลิปนี้ครับ ก็ในตัวของคลิปวิเคราะห์เช้า 5 นาทีนะ ก็อาจจะไม่ได้ลงทุกวันแล้วนะ เราหายไป 2 อาทิตย์ ก็อาจจะไปลงวันที่มันมีข่าวสำคัญ มีจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าผมจะปรับเปลี่ยนในหน้า YouTube ยังไงนะ แต่ว่าอยากจะปรับไปเรื่องของการสอนมือเพื่อนๆใหม่นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาปูพื้นฐานกัน ก็อยากให้ผมแลกเปลี่ยนเรื่องอะไรก็แลกเปลี่ยนมาที่คอมเมนต์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าในรักกระชามนาสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย